สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดิมวันนี้นะครับเราอยู่กันที่นี่เลยสวน
ใช่ อยู่บ้านสวนเหมือนเดิมนะ
วันนี้พี่มีแผนการไลฟ์แล้วอะดิม
แผนอะไรอ่ะ
พี่จะแกล้งเซนพี่พึ่งแล้วก็พี่กาย
แล้วก็ริวด้วยนี่เออ
เออแล้วก็ริวด้วยเออเลอร์ด้วย
เออ เออเลอร์ด้วย
ใช่แกล้งทุกคนเลยนี่
ได้
แผนของเราคือนี่เลยโอ้วันนี้กิจกรรม Survivor ของเราเห็นปะพี่ทั้งต่อตั้งนานเนี่ยแพรอันนี้ยังไม่เด็ดนะเดี๋ยวพี่พาไปดู
อืม เออ
ที่เด็ดเลยนี่นี่เลยดีมเห็นเปล่าเห็นห่างเปล่า
เฮ้ย
เป็นไง
เหมือนมาก
เหมือนมากอะไรยังไม่ได้เปิดเลยนี่ท่อนไม้ที่ไหนอะแทนแทนที่ได้แอบไว้ตรงนี้แล้ว
เพื่อนยาก
เพื่อนยากของเรานั่นเองอันนี้ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะน้องๆมาเดี๋ยวเราจะวางแผนก่อนว่าเราจะให้เซนนะทำกิจกรรมตรงนี้ใช้ไม้แทงลูกโป่งและดีเป็นคนจับเวลาห้ามให้รู้ตัวนะ
อืม อืม
จะดูว่าถ้าเซนหันมาเห็นเนี่ยเซนจะตกใจเปล่า
อืม
โอเคไป
มา เริ่มเลย
นี่นะครับตอนนี้ก็น้องเซนก็มาเรียบร้อยแล้วนะนี่โหใส่ชูชีพเรียบร้อยเลยวันนั้นเราเล่นอะไรกันนะดีม
ใช่ เราเล่นเซิร์ฟกัน
แล้วเงินรางวัลเท่าไหร่
ห้าร้อยไง
ใครไม่ได้
เซ็น
เซนไม่ได้เขาบอกว่าเขาอยากเล่นกิจกรรมอะไรอีกสักอย่างหนึ่งที่ว่าได้ตังค์
ใช่เซ็นไม่ได้ ใช่ ช่วงช่วงนี้ ช่วงนี้เขาหารายได้อยู่
หารายได้เหรอ
อืม หารายได้
เอาไปทำอะไรเหมือนเดิมปะเนี่ย
เอาไปเหมือนเดิมครับ
เอาไปเหมือนเดิมคราวที่แล้ว
เอาไปแบ่งน้อง แบ่งย่า แบ่งครอบครัวเขาบอก
อ๋อ คราวที่แล้วเขาพูดไว้เศร้ามากเลยนะเราเลยต้องหากิจกรรม
<laughs> ใช่
แบ่งไว้คนละร้อย
แบ่งแล้วเหรอ
เออ
แบ่งคนละร้อย
ไม่ได้ไม่ใช่เหรอเอาอะไรไปแบ่งเขาล่ะ
เออ
นี่
เงินเก็บ
อธิบายกติกาก่อนเรามีแพรอันนี้นะแล้วเราก็จะมีลูกโป่งเซนจะได้ไม้อันที่พี่ดีมถืออยู่พอจับเวลาปุ๊บหนึ่งนาทีจะมีลูกโป่งอยู่ในเนี้ยทั้งหมดแปดลูกเซนต้องวิ่งแล้วก็ลงแพรแล้วก็เอาไม้อะไปทิ่มลูกโป่งให้แตกทั้งหมดแปดลูกภายในเวลาทั้งหมดหนึ่งนาที
อืม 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 อืม
ถ้าเซนทำได้ได้ไปเลย
ห้าร้อยบาท
เออเนี่ยลูกโป่งจะไปอย่างนั้นอ่ะนะโอ้มันจะออกแน่เลยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไง
เฮ้ยได้
ผมมาตัวเบาได้เปรียบอยู่แล้ว
ตัวเบาได้เปรียบเขาบอก
เออ
โอ้แพนี่พี่ใช้เวลาทำนานมากเลยนะโอเคถ้างั้นให้เซนสตาร์ทบนแพเลยดีกว่าเพราะว่าเวลาแค่หนึ่งนาทีกับลูกโป่งแปดลูกนี่ก็ยากอยู่นะ
ใช่ แล้ว แล้วไม้อ่ะ นี่ต้องให้เซ็นไว้
ไม้ก็ต้องให้เซนด้วย
ตกน้ำ
โอ้โห
เขารอโอกาสนี้มานาน
เขารอโอกาสที่จะตกน้ำเนี่ยนะไปขึ้นไปมาตอนนี้เซนก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนี่เราโยนลูกโป่งไปอันนี้กี่ลูกแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าลูกแล้วเหลือที่ดีมอีกสองลูก
เจ็ดลูกใช่
เรามีแค่เจ็ดลูกใช่ไหมโอเคต่อให้เจ็ดลูกเซนพร้อมไหมเนี่ย
ใช่
เอาครับ
ระวังลื่น
พร้อมไหมนะมาดีมตอนนี้เซนก็ลงไปรองล่างเรียบร้อยแล้วนะมีเวลาหนึ่งนาทีนะเซนนี่ลูกโป่งอยู่ตรงนี้นะโอเคหนึ่งสองสามมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
โอ้โหมันแตกยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดไอ้แก
เป็นไงบ้างเซน
ของปลอม
ของปลอมไงตัวนี้เซนเคยเจอแล้วนะ
เหมือนไหม
เออ
ก็กลับมาเหมือนเดิมครับ
มาเวอร์ชั่นใหม่มันตัวใหญ่กว่าเดิมอีกเนี่ย
ใช่ตัวใหญ่กว่าเดิมนี่เหมือนกว่าเดิมอีกนะเนี่ยนัดอุตส่าห์ทำ
โหฝนตกแล้ว โหฝนตกแล้วนี่เราต้องแกล้งพี่พึ่งต่ออีกนะ
ใช่เดี๋ยวรอรอฝนหยุดก่อนเรามาแกล้งพี่พึ่งต่อ
ฝนตกเราก็ไม่หยุด
ใช่
เพราะเรามีความมุ่งมั่นที่จะแกล้ง
เราต้องอดทนรอแป๊บหนึ่ง
มาตอนนี้พี่พึ่งก็มาเรียบร้อยแล้วนี่แต่งชุดจะไปทำสวนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ เตรียมเตรียมเตรียมมาเก็บ
ไม่ฝนมันตกไงก็เลยใส่หมวก
ไม่
อืม
เตรียมมาเก็บถั่วฝักยาว
เตรียมไปเก็บถั่วฝักยาวให้เจ้าของสวนเขาเหรอวันนี้มีกิจกรรมนี่เซ็นได้ไปแล้วนะห้าร้อย
จริงเหรอ
อืมอืม
เออ
ได้จริงหรือเปล่าพี่
ง่ายๆเลยเนี่ยแค่เจาะลูกโป่งให้แตกมาเดี๋ยวพึ่งมาดูก่อนแม่เลิกเลิกเลิกไว้ก่อนกติกาของเรานะเรามีลูกโป่งตรงนี้ทั้งหมดสี่ลูกแค่พึ่งไปลงแพตรงนู้นแล้วก็ล่องมาภายในเวลาหนึ่งนาทีเจาะลูกโป่งให้แตกทั้งหมดสี่ลูกได้แล้วห้าร้อย
อืม
จริงปะ
ง่ายปะ
ได้ง่าย
ตกลูกละร้อยยี่สิบ
ง่ายเหมือนให้ฟรีฮะเท่าไหร่นะ
ลูกละร้อยยี่สิบ
ก็เป็นสี่ร้อยแปดสิบดิ
เออเอ้าไม่ไม่พอนี่หว่าร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้า
เออเอาไปสี่ร้อยแปดสิบพอนะ
แล้ว
ดีมขี้เกียจไปหน่อยนะ ให้พึ่งเขาง่ายๆหน่อยดูดิแค่ขึ้นแพก็ลำบากแล้วเนี่ย
พี่แล้วหนูจะจอแตกยังไง
มันเจาะได้มันเจาะง่ายโหนี่ของเซนยากกว่านี้อีกนะเนี่ย
ใช่เซ็นตั้งแปดลูกเพิ่งแค่สี่ลูกเอง
จริงเหรอ
แต่พึ่งต้องรีบนะต้องรีบพายไปเลยนะมาพึ่งพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้ว
ดีมจับเวลาแล้วนะไม่เอานับเร็วนะหนึ่งสองสามโอ้โหลูกแรกใกล้ๆเลยเขาจะ ใช้มือก็ได้นะใช้อะไรก็ได้นะ
ใช้มืออะไรอะ
ใช้อะไรก็ได้
เก้าสามสิบสามเอ็ด
เท่าไหร่แล้วสามสิบวิแล้วนะ พึ่งพึ่งพึ่งเฮ้ยพึ่งเฮ้ยพึ่ง พึ่งพึ่ง เฮ้ยพึ่งดิม
พึ่งขึ้นมาแล้วพึ่ง
น้ำเข้าปากน้ำเข้าปากแล้วดิม
โอ้
ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน
โอ้
เร็วน้องจะร้องแล้ว
ดูหัวดิ เหมือนป่ะ
เหมือนมาก
อย่าอย่าทำร้ายอย่าทำร้ายของพี่
พี่นา
พี่ยังต้องไปใช้กับคนอื่นต่อ
อะไรเนี่ย
มัน
อะไรไม่รู้
เพื่อนพี่เอง
บ้าบอ
มันว่ายน้ำเล่นเฉยๆมันไม่ทำอะไรหรอก
อุ้ยเหมือนมากอะพี่ดีเหมือนไปตกใจเลยตอนแรกคิดว่าเงินตัวเงินตัวทอง
อันนี้นะครับ
เหมือนมาก
พี่เพิ่งเพิ่งจะเจอครั้งแรกไง
ใช่
เออสิ่งที่ยากกว่าการเอาชีวิตรอดก็คือการขึ้นตลิ่ง
แล้วดูดูดูรองเท้าคนช่วย
โอ้โห
มีแต่โคลน
พึ่งแล้วทำไมเมื่อกี้พึ่งต้องกระโดดลงน้ำด้วยอ่ะ
ไม่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสัญชาตญาณหรือเปล่าพี่
แล้วอยู่บนนั้นไม่รอดเหรอ
มันก็กัดอยู่ดี
<laughs> มันจะปีนขึ้น
ไม่ถ้าสมมติเราว่ายน้ำเราอาจจะเร็วกว่าหรือเปล่า
มันจะปีนขึ้นมา อ๋อ มันก็ไม่เร็วนะพี่เห็นพึ่งลงไปพึ่งก็ไปจมอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่น่ารอดถ้าเป็นไอ้เข้จริงๆไม่น่ารอด
อืม
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
เอาอะไรเจาะก็ได้ใช่ไหม
เอาอะไรเจาะก็ได้โอ้โหรีบหยิบไม้เลยอย่าไปทิ่มหน้าพึ่งเขาล่ะ
จมแพ้จม
เดี๋ยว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  เดี๋ยวพึ่งขยับไปทางนี้ดิ พึ่งโอเคทีมนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ใช่ มาพร้อมแล้วมาเลย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เฮ้ย กายเขามุ่งมั่นที่จะวิ่งมาก
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสอง
เดี๋ยวสองคนนี้ อะไรกันเนี่ย พึ่งทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยไปไปไป ไป กาย กายจบแล้วเนี่ย
ผมว่าแล้วต้องมีอะไร
กายทิ้งพึ่งเลยเหรอ
โอ้ทำไมเก่งกับตูด
ทิ้งนะ
โอ้ยไม่ใช่ พึ่ง
พี่มันไม่ไป
ไม่ไป
ไอ้เก่ง
โอ้โห ถีบเลยเหรอโอ้ยใจร้ายยัง อย่าพอแล้วลงจากแพได้แล้วพึ่งเดี๋ยวมันคว่ำโดนหัวกาย เออ
กายเอาแค่ไปทำไมอะดู
ฆาตกร
ไม่ใช่ไอ้เกมันก็จะตกหนูก็จะตก
เอาลูกโป่งไม่เกี่ยวใช่ไหม
ลูกผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรเลย
ผมก็มุ่งมั่นมากเลย
พวกพี่กับทีมมุ่งมั่นที่จะแกล้งมากเลยวันนี้เดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้าอยากได้เงินรางวัลเดี๋ยวเรามาแข่งกันจริงๆจังๆแต่วันนี้เราแค่มาแกล้งนะ
ผมบอกสองร้อย
เอ๊เก่งมากเลยเลิก
ขาขาขาจะลอดรูระวังด้วย
กินน้ำอยู่
น้ำอีกแล้ว
เออเรากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวแพ้อย่าเพิ่งออกให้เลิกขึ้นให้ได้ก่อน นั้นตุด
ขาติโก
ขาติดโคน
ขาติโก
โอ้ยนั่งได้เฮ้ยเขานั่งได้ด้วยนะ
เฮ้ย
อ่ะกายค่อยๆดันลงมาพึ่งพึ่ง balance ดีๆนะพี่รู้สึกว่า balance พึ่งมันไม่ค่อยดี
เฮ้ยเฮ้ย
นะ
เอาเลิกเอาเลิกเขาไม่สนใจเขากินแต่น้ำ
เขาเห็นพึ่งแล้วเลิก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทีมเขาไม่กลัวเลย
มันกินน้ำอยู่
หรอมากินน้ำอยู่เหรอ
เลิกกินน้ำอยู่
เออเลิกไม่กลัวอะไรเลย
เออแล้วคิดว่าเป็นเพื่อนหรือเปล่า
เช้ามากเบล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 
เออ
เออเลิกยังไม่หยุดกินน้ำอีก
ไม่กินน้ำ
ทำไมทีมไม่เอาน้ำให้กินตั้งแต่ทีแรกเนี่ย
เฮ้ยมันอร่อยหรือเปล่าพี่
ถ้าไม่ติดว่าอยู่น้ำกระโดดหนีไปแล้วเนี่ย พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วให้ให้ให้ขึ้นไปหาที่นั่งก่อนก็ได้ฮะ
เซนขึ้นไปก่อน
แล้วเดี๋ยวกายค่อยผลักให้
นั่งขัดสมาธินะห้ามยืนนะ
เออขึ้นไปจับจองที่ก่อน
จะขึ้นได้ไหมเนี่ย ลื่นมาก
โอ้โหโอ้โห หมด
แพ้
หมดแล้ว
แพ้รอบแล้ว
เฮ้ย
พอได้พอได้
โอเคยังได้อยู่ได้อยู
กายป่ระคองไว้นะ
ได้อยู่ได้
ได้ได้
นี่ลูกโป่งอยู่นี่สามลูกนะ
อยู่
โอ้โห
พร้อมพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
รู้สึกระแวงแล้วเนี่ย พร้อมแล้วครับ
หนึ่งสองสามมา
เอ้า
นี่นะครับโอ้ จะถึงแล้ว
ไหวปะเนี่ย
จะถึงแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ลูกโป่งลูกโป่งอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
นิดเดียว
เร็ว
เฮ้ยเด้งเด้ง มันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว
อย่า เอาโคกว้างอ่ะ
พี่เจอคนที่คว่ำเหมือนพึ่งแล้ว
เอาไป ไม่เมื่อกี้ความมาเหลือแต่หน้า เมื่อกี้ความเหลือแต่หน้าทำอะไรไม่ได้
โอ้ถ้าเป็นจระเข้จริงๆนี่คือไม่รอดแล้วนะ
โอ้โห
แล้วคนนู้น acting
เออ
คนนู้นเขาช่วยบิว
ใช่เขาช่วยบิว
เขาเจอมาแล้วแต่เขาบิวให้เพื่อนกลัวโอ้โห
อืม ใช่
ความจริงเราวางพลาดไปหน่อยเราต้องให้ริวมาอยู่ฝั่งนู้น
ไป ใช่อย่าทำร้ายจระเข้พี่พี่ต้องใช้อีกหลายงาน
โอ้มันไหลอ่ะ โอ้ขึ้นได้แล้ว
ขึ้นได้ไหมเนี่ย อะไรฮะ
คนดิ้น
ตูดดิ้นโอ้โห ให้โดนเขาแอบจับตูดดี
อ้วนอ้วนผอมจอมซนโอ้โห
อืม